ในวิดีโอนี้ครับ ผมก็จะอธิบายถึง loop while นะครับ loop while จะใช้วนรอบจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จนะครับ ถ้าหากเงื่อนไขเป็นจริงก็จะวนรอบต่อไปนะครับ มันจะออกจากการวนรอบก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ ซึ่งจะเหมือนกับคำสั่ง for นะครับ ตรงที่ตรวจสอบเงื่อนไขนิพจน์ก่อนเริ่มทำการวนรอบครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนโปรแกรมโดยใช้ loop while ให้ดูนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า while นะครับ เริ่มจาก include iostream เข้ามาเลยครับ เหมือนทุกครั้ง ตามด้วย main ครับ ผมจะประกาศตัวแปร i ให้เท่ากับ ศูนย์ครับ อ่ะ แล้วก็มาถึง while ครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของ loop while นะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วย while แล้วก็วงเล็บเปิดปิด ในวงเล็บเปิดปิดก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับ แล้วในส่วนนี้ ก็จะเป็นส่วนที่จะให้มันทำอะไรใน loop ครับ ผมจะเริ่มต้นจากเขียนโปรแกรมเพื่อจะแสดงเลข ศูนย์ถึงยี่สิบ ก่อนนะครับ เงื่อนไขก็จะเป็น i น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ครับ แล้วก็จะให้มันแสดงค่า i ออกมาครับ และให้ i เพิ่มค่าทีละหนึ่งครับ ลอง compile ดูครับ นี่ครับ มันก็จะแสดงเลข ศูนย์ถึงยี่สิบ นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ loop while ง่ายๆนะครับ ต่อไปผมจะลองยกตัวอย่างโปรแกรมที่มันยากขึ้นมานิดนึงนะครับ อาจจะมีความซับซ้อนบ้างนะครับ ต้องค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะเขียนโปรแกรมเพื่อให้มัน วนรอบเพื่อรับค่าตัวอักขระนะครับ และถ้าหาก เราป้อนอักขระ Q เล็กหรือ Q ใหญ่เข้าไป มันก็จะออกจากการวนรอบนะครับ ลองดูครับ ผมจะเริ่มจากประกาศตัวแปรชา เป็น คีย์นะครับ ก็จะให้แสดง เพื่อรับค่าเข้ามาครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นส่วนที่บอกว่า ถ้าหากเราพิมพ์ Q เล็กหรือ Q ใหญ่ ก็จะทำให้ออกจากการวนรอบนะครับ ผมก็จะรับค่า ตัวอักขระให้มาเก็บในตัวแปร key ครับ แล้วก็ตามด้วย loop while นะครับ ตรงนี้จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ผมจะเริ่มจาก เอาตัวแปร key ขึ้นมาก่อนครับ ให้ ไม่เท่ากับ Q เล็ก และ key ไม่เท่ากับ Q ใหญ่ ให้มัน แสดง แสดงตัวนี้ออกมาเพื่อให้ป้อนค่านะครับ เพื่อให้แสดงค่านะครับ ไม่ใช่ป้อนค่าครับ แล้วก็ให้มันรับค่าอีกครั้งนะครับ ลอง compile ดูครับ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ โปรแกรมตัวนี้ ผมจะมาอธิบายให้ฟัง อ่าตอนแรก เราก็ลองใส่ตัว R นะครับ ที่ไม่ใช่ตัว Q เล็กและ Q ใหญ่ มันก็จะแสดงว่าเราได้ป้อนตัว R ไว้ ตัว R เล็กไว้ ผมลองใส่ตัว G ดูครับ มันก็จะแสดงว่าเราป้อนตัว G เข้าไปครับ ในหากผมลองใส่ตัว Q ใหญ่ดูบ้าง Enter ครับ มันก็จะออกจากการวนลูปทันทีครับ โปรแกรมนี้ก็เริ่มจากการป้อนข้อมูลข้อมูลให้ใส่ในตัวแปร key ก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวแปร key มาตรวจสอบในเงื่อนไขตัวนี้ครับ ถ้าหากไม่ใช่ Q เล็กหรือ Q ใหญ่ มันก็จะวนลูปในตัวนี้นะครับ วนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะป้อน Q เล็กหรือ Q ใหญ่เข้าไป มันก็จะออกจากการวนลูปทันทีครับ นี่ครับ การใช้ลูป While ครับ อย่างง่ายๆ